สวัสดีครับ นานา ผู้รักการตกปลากดนะครับ วันนี้อีสานบ้านจานซิตี้ มีหมายตกปลากดมาแนะนำครับผม หมายนี้เป็นหมายฝาย บ้านบุงเบา อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ น้ำเป็นน้ำลำสะแทดครับผม ตรงนี้น้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำมูล นานาจะเห็นว่าน้ำกำลังไหลสวยงามมากเลยครับ เหมาะสำหรับการตกปลากดครับผม นานาท่านใดสนใจมาเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ